I'm out. Need ammo.
พี่รวยกระสุนมาเอาสิ
มี ฝนตกไหม
Watch out!
สบายดีไหม เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่า
นี่
ยัง
อยู่หน้าเพิ่นเลย
ไม่ต้องไปหามัน
กำลังลงอ่ะ
นี่ก็มีเนี่ย ออกได้ก็ออก ออกไม่ได้ก็เรียก ห้ามไปเอง เรื่องอ๋อ
ป่ะ
ตายแล้วยัง
ไปตื่นอยู่ที่เปิ้นตัว
บนบ้านชั้นสอง
เหี่ยวของมันวะ
นะนะยิงได้ละโอ้ดี
เฮ้ยตะเกียบกดนอน
Marked a location.
หุย
Marked a location. Marked a location.
มากอย่าง เฮ้ย มาเข้าบ้านได้ไงวะ อุ้ยเชี่ย อุ้ยแรงอ่ะ อุ้ย อุ้ย อ้า เฮ้ย มันขึ้นไปแล้วหนีก่อน
อุ้ยจุบได้ก่อนเนี่ย
ถ่ายมาถ่ายมา
เนี่ยฮาวฮาว มันน่าตีดีมาก
แม่งโคตรแรงเลยอ่ะ มันอยู่ไหนอ่ะ มันเต้นอยู่
Watch out!
อุ้ยมีคน อ๋อ อุ้ยเหี้ย มาแล้วมาแล้ว เอาหาย เฮ้ย
เกลียดบันไดบ่ฮู้เดี๋ยวขึ้นหน้าต่างก็ได้
หืม
เดี๋ยวขึ้นหน้าต่างคนเดียวตายเลย
มีรถมา
Watch out!
Watch out!
กันอยู่
Watch out! Watch out!
เอ้า เอ้า